กราบทักทายสบายดี พี พี เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามารับชมในช่องบ่าวโตดเด้อพี่น้อง วันนี้บ่าวโตดกะ หลังจากที่มาแต่บ้านอาเพิ่นก็สิมาแวะลิ้นแถวแก่งกระเบาเด้อพี่น้อง มาลิ้นอยู่แคมป์คลองพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้มานานแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิลง พามาเบิ่งกับพี่น้องว่ามีหยังแหน่มีหยังแหน่เนาะเขา เฮ็ดหยังแหน่พี่น้อง อืม ด้านหลุมเนาะ มาเบิ่งนำกันเลยพี่น้อง อืม บรรยากาศพี่น้องเลย ช่วงนี้ยังอยากแดดๆหน่อยเด้อพี่น้อง โอ้ เขาเฮ็ดเป็นกระต๊อบกระต๊อบวางหนังเลยพี่น้อง งามงามเนาะ แนมไกลให้งามพี่น้องแคมของ ริมแม่น้ำโขงเนาะ เขาเปิดเพลงนำเด้อพี่น้องจนน่าจะสิลงไปเนาะ ก็เปิดเพลงนำพี่น้องก็ยันสิได้ไปพากเอาเลยเนาะพากเอาเลยพี่น้องเลย พากเสียงเอาเนาะ สั่งลี่เฮาก็ยังตัดคลิปอยู่มากับสั่งลี่เด้อพี่น้อง อะสั่งลี่ทักทาย เอฟ ซี เนี่ย กระเทินมาเลยก็เลยมาแหวะเลยเนาะ <laughs> บ่ได้มาดนแล้วพี่น้องเลย เออเขาก็เฮ็ดงามขึ้นกว่าเก่าได้อพี่น้องเลย เฮ็ดวางแหล่งท่องเที่ยวหลายกว่าเก่าเนาะ มีการตกแต่งสถานที่พี่น้อง อืม เบิ่งอยู่ไกลๆกันพี่น้องเลย อ๋อโธ่เขาเฮ็ดเป็นตูบเป็นตูบอยู่พี่น้อง เฮ็ดหลายเลยเนาะเดี๋ยวนี้ อ่าพี่น้องก็เมื่อกี้นี้ก็ได้ลงไปกับอ้ายไปเลยเด้อพี่น้องฟังดีเนาะ เมื่อกี้นี้เนาะก็ได้ขึ้นมาแล้วพี่น้องเลย ก็เขาเปิดเพลงในบ่ตัวเลยบ่ได้ถ่ายซะเนาะ ถ่ายผ่านๆไปพี่น้องหน่อยหนึง แล้วก็มาแวะกินก๋วยเตี๋ยวกับสังลี่เพิ่น นะพี่น้อง ผ่านแคมทางเนาะ ทางลงพี่น้องเอ้ย เออพี่น้องบัดนี้ก็สิ กลับไป บ้านอาเพิ่นเด้อพี่น้องไป นั่นแหละไปเบิ่งรถนำพ่อเพิ่นแหละว่า ไปได้บ่บ่ได้บ่แล้วพี่น้องเพิ่นสิไปเช็กรถอีกเนาะ ไปนั่นแหละก็ไปเบิ่งอยู่พุ่นแหละพี่น้องบัดนี้ อ่าพี่น้องก็ได้ ได้ยืมรถนำอาไปเลยเนาะพ่อเพิ่นก็ไปยืมแล้วพี่น้อง ก็มีแต่ให้เล็กๆน้อยๆพี่น้องเนาะ เราก็สิมาเปลี่ยนตีนรถนี่เนาะเพื่อสิไป เปลี่ยนตีนรถนี่พี่น้องเอ้ย เปลี่ยนตัวนี้เนาะตัวนี้บ่ได้แล้วพี่น้องตีนเปลี่ยนยางมัน ตีนหลังอีกเนาะ ตัวนี้พี่น้องไปบ่ได้พี่น้องเดินทางไกลบ่ได้เนาะตีนมันนี่มันแตกเลย มันยากเอาเลยพี่น้องก็ย่านใส่เครื่องใส่ของมากอะ
มาปีนั้นกัน เกือบลงนี่แล้วนี่ ลูกหมากขาด
ลูกหมากขาดแบบนี้บ่
ตัวนี้อันนี้มันเนี่ยขาด
อันนี้ขาด อันนี้ก็สิคือกันบ่จักอันนี้โยม
เดี๋ยวมันแหลนผ้า เกือบมันลงเหวเลยนี่ใช่
ขอเพิ่นก็เบิ่งรถเนาะพี่น้องเช็ครถก่อน
มันใส่นี่จะใส่ของมันเอง
ได้บ่
เวไปเวมาคือเนาะแล้วลูกหมากขาด มันก็จะลงคลองแล้วฉันมันแล่นผ้า หมดจ้ะ
ตีรถสองเส้นพี่น้องยางสองเส้นมันต้องได้เปลี่ยนนะเติมน้ำมันรถขึ้นไป
ไอ้ตัวนี้ผ้า
ธรรมดามันมันแน่นแล้ววะอันนี้มันแน่นแน่นเทิงแล้ววะ
ธรรมดาตัวนี้ผ้ามันเวไปเวมา
กำลังเช็ครถอยู่เด้อพี่น้องเช็คทางหน้ามันเนาะตัวที่ ตัวที่ครึ่งรถพี่น้องเอ้ย
เปลี่ยนใหม่เมื่อนั้นเป็นมันเปลี่ยน แม่นนอนมันเอง มันก็เองนะนี่ โอ้มันก็เปลี่ยนนะนี่นะ
เปลี่ยนใหม่หมดพี่น้องเอ้ยเขา
มันเองจะทำได้บ่
พอมันบ่อยากกล้าเลยเนาะบ่อยากกล้าไป ไปไกลเลยพี่น้อง ตัวนี้ยันตัวนี้ไม้เด้อพี่น้อง ตัวใดอึ้ง
แต่มันมี
หลีมตัวนี้บ่ หลีมเด้อพี่น้องครับ
นี่แหละที่จริงมันก็ต้องมีแบบสลักอันตัวนี้ไว้มันขึ้นอันนี้ขี่ไว้เกินไม้เอาเลยขึ้นได้
ตัวนั้นมันไม้นะ แม่นแล้วเนาะ
หลุดแล้วมันจะหลุดตรงนี้จะเรียกไปใช้ก็ไม่ได้ตัวนี้ก็สำคัญ อันน็อตมันเองมันสิต่างเนาะอันนี้เป็นน็อต
โอ้
มันอย่างน้อย
นี่นี่มันก็
ฮะ
กันสะเทือนกันสั่นมันนั่น
ฮะ น็อตมันจะจ่อยหนึ่งมันต้อง
อ่าโอเคพี่น้องบ่าวโตก็สิได้เดินทาง กลับไปเด้อพี่น้องก่อนเลยเนาะก็ ต่างมาหลิ้นเลยเนาะพี่น้อง มาแหว่หลิ้นแล้วก็มา เยี่ยมยาม ก็มาเว้าเวียกเว้างานแหละพี่น้องสิไปนั่นแหละ ไปเวียงเนาะ เดินทางไปเวียงพี่น้องเลยเอาเครื่องให้พี่สาวเนาะ พี่น้องเอ้ย แล้วก็สิได้เดินทางกลับเลยเนาะบัดนี้ เดี๋ยวสิถ่ายรีวิวเส้นทางให้เบิ่งหน่อยหนึ่งพี่น้องเนาะก่อนกลับ อ่าพี่น้องก่อนกลับเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งอาโยมเพิ่นเฮ็ดนี่ก่อนเนาะ เบิ่งเพิ่นเฮ็ดอันนี้ก่อนเฮ็ดหยังโยม หืม
อยากคือเก่า
เฮ็ดหยังคือเก่า
อยากคือเก่า
เฮ็ดไส้บ่นี่เฮ็ดหยังนี่
เฮ็ดเอ่อบะมุงเอง
มุงเองบ่
เรือนะครับ จะได้วางขาย
<laughs> เอาเดี๋ยวสิได้กลับปะเด้อบัดนี้
เออสวัสดีครับอ่าสวัสดีพี่น้องป้าลุง
กลับปะแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เดี๋ยวมื้อหน้ามาใหม่เด้อ อ่ะพี่น้องเดี๋ยวเอาไว้ให้เอาเพิ่นไว้ซื้อกินนะ
เออขอบคุณขอบใจเด้อที่โทษ
ร้อยบาทพี่น้องเอ้ย
ใน Channel
อืม
ร้านเออเฮ้ย
<laughs>
ที่ไทยทง ซื้อ ต้มน้ำหวาน
อย่ากิน เอออย่ากินหลายเด้อนะบ่ดีเด้อ
พอ
<laughs> กลับก่อนพี่น้องไปเนาะ
อายุแก่เลย
เบิ่งเอาเพิ่นเฮ็ดนะเมื่อกี้นี่หน่อยหนึง เฮ็ดหญ้านี่เด้อพี่น้องหญ้าคานี่เด้อเพิ่นสิเปลี่ยนหลังคาใหม่ หลังตัวนี้มันเก่าแล้วเพิ่นว่ามันเก็บมาเฮ็ดเนาะหญ้า อ่าพี่น้องบ่าวตัวก็เดินทางมาฮอดบ้านเลยเด้อพี่น้องเอ้ย แม่เพิ่นก็ขายหมากโมเนาะ ขายเกือบหมดเลยพี่น้องตะกี้กองจนพูนจนฮอดครึ่งทางไปเด้อ เหลือส่ำนี้พี่น้อง แม่ซีเพิ่นอะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เป็นจั่งใดมื้อนี้ขายดีอยู่บ่
เออพอได้ขายอยู่พี่น้องเออได้เงินดอกแสนสองแสนนี่แหละ
ได้ขายอยู่เนาะ
ได้ขายอยู่
พอได้ขายอยู่เด้อพี่น้องแม่ซีเพิ่นบอกเนาะ
อ่า พอได้ขายอยู่นี่นี่ก็ได้ขายอยู่เนาะ เป็นนมเป็นหยังนี่แหละ เป็นของกินของอยู่ก็ได้ขายอยู่นี่
ได้ขายอยู่บ่พวงประเทศ
ได้ขายได้
อืม
อันนี้ก็ได้ขายนี่แป้งนัวก็ได้ขาย ถ้าก็ได้ขายแป้งนัวมันซาน
อืม มีไวๆได้สามมื้อแล้ว
ไปไวหมดเลยนะเอาบ่
ไวๆหมดแล้วพี่น้อง
สิเอาบ่ พูดกันบ่
เออๆเดี๋ยวจั่งใดไปเอาให้ มื้อนั้นก็ไปซื้อสไลด์มาให้แม่มันเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่ในตลาด
ถ้าก็ได้ขายอย่างเดียวเลยลูก
สองตี้นี่
สองบ่เออสองเอานั่งอันนี้เอาอันหนึ่ง
สองนะ
ผู้เดียวหนึ่ง
สไลด์อืม
แล้วเลย
เครื่องดื่มได้สายได้ขายอยู่บ่เครื่องดื่ม
ฮะ เป๊ปซี่ก็ได้ขายอยู่เจเล่ได้ขายดีเด้อ
เจเล่เนาะ
ขายน้ำจังหน่อยอัน อันนี้ก็ได้อยู่นะ เจ้าจะเอามาใส่โต๊ะได้เลย
ได้เลยเนาะ
ได้เจ้านางขายอยู่ในน้ำเด้อ
อือหือ
แม่นะเจ้าให้นางขายน้ำอยู่ในแม่ออกไปนั่งค่ะ
อืม
เพราะว่าแม่นยังในเพราะว่าจะได้เบิ่งคนเขาสิขายหมกโมหรือสิกินของกินก็ได้นะพี่น้อง
อืมเพิ่นเฮ็ดหยังได้กินแลงเนาะพี่น้องมื้อนี้เนาะ
แกงเพื่อนถูกกับแกงเล็กคือกันนะ
อืมแกงขี้เหล็กอีกแล้วบ่นี่
แกงเล็กแล้ว
แกงขี้เหล็กอีกแล้วเด้อพี่น้องมื้อนี้
ปนปลาก็มีได้พี่น้อง ปนปลาก็ยัง
แกงขี้เหล็กแล้วก็ป่นปลาดุกเด้อพี่น้องยามแลงเนาะ
เออแม่นปนปลา
อาหารอีสานบ้านเรา
เบิ้ง หยินบ่
จักน้ำแล้วยินจักน้ำแล้วนี่
หยินบ่ยังบ่ได้หยินมากแม่สิหยิน
อ่ะ
อัดเลย
อ่าพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่ตัวก็สิขอจบขอลาพี่ๆ เอฟ ซี ไปก่อนเด้อพี่น้อง อะไรก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาเบิ่งให้เป็นกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะบ่ปะบ่ถิ่ม ถ้าได้ผู้ใดเข้ามาใหม่ก็ฝากติดตามเด้อพี่น้อง
เพื่อไปสิถอกไม่ได้
อืมสำหรับคลิปนี้ก็
ถอกลง นะ
สิขอจบขอลาไปก่อนเนาะเอ้า อันใดก็สบายดีพี่น้อง พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ หากนมาพี่น้องเอ้ยจนค่ำพุ่นน่ะ ก็สี่โมงปลายเลยเด้อพี่น้องนี่ก็เกือบห้าโมงแล้ว อ่ะบ๊ายบายพี่น้อง <laughs>